ครับ มาถึงแล้วครับผมสิทธิ์เจริญสิทธิ์ช่างแก ทีมงานป่าชงครับโดย เพชรลั่นทุ่ง คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้นะฮะ วิ่งไวมากครับผมเทรลเลอร์นี่ อิสุ เดก้า สองสี่ศูนย์นะครับ มาถึงที่แล้ว โน เฮ้โอ้เสียวิระ โอ้
เนกบูนนะมือมเด้งว่าไอ้
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ตามรถเกี่ยวเขามาลงนาไหนนี่
นี่
นี่อ๋อ โอ้โห
ฝั่งนี้ไม่ใช่
<coughs> จมน้ำก็มีเนาะ
มีมีตอไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
มีแค่ต้นไม้เห็นเห็นเนี่ยนะ
มีแต่
มีนั่นแหละ
มีแต่เห็นเห็นนี่นะ
ไม่มีตอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอตอนไหนเดี๋ยวบอกค่อยบอกว่าเออลืม
มีงัดออกหมดแล้ว
แต่เสียแกงัดหมดแล้วครับผมก็มีแมคโครนะ
เฮ้ยเดี๋ยวคอยก่อน เอายาเพิ่มพลังก่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึง
เพิ่มแรงก่อน
เติมก่อนยุบผม
เฮ้ยวันนี้วันนี้
เฮ้ยเหี่ยวเอานั่นเปล่าเอาไข่เปล่า
แต่เช้าเลยเหรอ กี่ไร่เนี่ยนับกี่ไร่ละ
กูไม่ได้ไม่ได้นับเลย
เหรอ ซัดเต็มที่เลยใช่ไหม ในหน้าโปนงานให้นี่ซัดเต็มที่เลย
ในหน้าห้าคน
ในหน้าห้าคนเลย
รถคันเดียว
เออ ท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับเพชรลั่นทุ่ง นะไปติดตามเฟซก็ได้ ประกาศหาเมียอยู่
ไม่รู้ เนี่ยเพิ่มเมืองหน้ามารถไทยดีรถไทยเด้อ บาทเด้อส้มตุบุญเลยยานานี่ลูกอ้อยราเฮ้ยมึง อ๋อบาทบาท เนี่ยเนี่ยส้มเออนี่ยั่วพงลือลือเนี่ย
อยู่อันนี้สบายนี่คิว
บาท
ว่านี่ลิตึกเตอร์
เล่ตกเลี้ยดีเลย
นี่แก
ต่อมือพี่น้องหนู ต่อมือเคยเคยมาเคยเจ้าส้นนะแต่เองเลย ฮะ
เอา มาถึงเลยก็บรรเลงเลยครับผม
แล้วนี่มาเลยนี่
จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เอาเฮ้ยมีไหว้ด้วยอ่ะ แม่มีไหว้ด้วยเว้ย แม่ครูศิษย์ต้องมีครูนะครับ ต้องไหว้ก่อนลงเกี่ยวนะเป็นการขอขมาพระแม่โพธิ์ศพนะครับ ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทาง ให้ตลอดปลอดภัย นี่ครูศิษย์มีครู เอาเครื่องยนต์ช่างแหนม ช่างแหนมจัดให้ครับผม คันนี้ไปจองในงาน รถเกี่ยวนะ ได้เครื่องใหญ่เลยเครื่องใหม่ ปาด มาเลยก็เจอข้าวล้มเลยครับผม